คือสิได้เอามือป้ายกายใส่หัว หลับตาลงเห็นเลขแลนลั่วลั่วเลขสีผัดสีแดง คักพ่อแห้งแล้วทั้งไตเลขสีไหลมาเป็นปุ่ม ดึกประมาณ6 ทุ่มซุ่มนอนเว้นเต้นขึ้นน้ำ ผู้เมาน้ำเลขเธอทั้งฝันเพ้ออยู่กะลาย แม่เจ้าเฮือนลูกใหญ่กายมาเหี่ยว อยู่ปลายสั้นเสียงทวารเล่าดัง448ก็มีตามหาย เรามากลายสัญญาณเต้นเห็นซอดำอยู่ข้างบ้านเขียนใส่หมอนจนมามนอุ้ยปุ้ยอุ้ยจังแล้วแม่บักคำ ตื่นมือเศร้าเรากระจำซื้อนำแต่ตัวเดียวเมียเที่ยวถามอย่ามากวนสีนวลเอาดอกเงินล้าน เงินทำงานเอามาสู่เงินขายหมูเจียงเมนเลนเจียงเมน ลิน ขายขี้ดินเศร้า400ถึงจับสอยอีก4,000ซื้อ48จนว่าอันเลขกันพ่อปานเห็นเสียงกองเพนออกยาคู่สิต้อยตีดังตุ้ม ซุ่มหวังรวยก็มาจุ่มซุ่มกันล้างวันเด่นกายจากเพนก็แม่นขายหมายจ้องย่องใส่เบอร์